บายออโต้เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้น้องมีโปรแรงนะคะ ต้อนรับสงกรานต์กันเลยนะคะ รีบมาจับมาจองโปรนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมกันว่าน้องได้โปรอะไรให้ลูกค้าค่ะ โปรนะคะเป็นตัวนี้จัดโปร หนึ่งจุดเก้า เอส นะคะ โปรดาวเพียง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ โปรนี้นะคะ ราคารุ่นนี้นะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นค่ะ โปรนี้สิ่งที่ทุกลูกค้าจะได้รับไปเลยนะคะ น้องจัดไปเลยนะคะ จบดาวที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย นะคะ ได้ฟิล์มกรองแสงเป็น Hi-Kool นะคะ ฟิล์มอเมริการับประกัน เจ็ด ปีหากลอกร่อนนะคะ แล้วก็มาดูค่ะของเรานะคะจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด แต่งโหลดจัดทรงให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ลายตัวนี้จะเป็นยอดนิยมมากๆเลย แล้วก็สามารถเลือกลายตามที่บริษัทกำหนดแคมเปญมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรอบๆคันกันนะคะ นี่ค่ะ สวยสุดๆเลยนะคะ ลูกค้าขา อ่าสำหรับใครนะคะ ขอมุมนี้ได้ไหม อ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ สามารถนะคะติดต่อเซลล์น้องรัตตินะคะ ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า ค่ะ หนึ่ง แปด เก้า หนึ่ง หก ห้า สี่ นะคะ หรือว่าจะไลน์ ไอ ดี มาที่ เอ็น โอ เอ็น จี หก แปด สอง ห้า ก็ได้นะคะ โปรโมชั่นนี้นะคะ จองภายในเดือนเมษายนเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องรัตติก็ลาไปก่อนแต่แอบฝากเพจนิดนึงนะคะ ขอรบกวนลูกค้านะคะแฟนแฟนเพจน้องนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจน้องที่ขายรถอีซูซุโปรแรงสุดพลัง by Auto Center ได้นะคะสำหรับวันนี้น้องรัตติลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ